วันนี้ต้อนรับสู่ช่อง Tararat Sriurai ดอทคอม ค่ะ หลังหลังจากพี่อ้อมหาย หายไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมมารีวิว โต๊ะ โต๊ะมุมเพิ่งเขียนในห้องนอนนะ แต่ยังไม่ได้เช็ดโต๊ะเลยนะ ขออธิบายนะคะว่าไม่มีเวลาเนาะ ซึ่งเรียนจบเรียนจบม หกสดๆร้อนๆเลย ได้ทำงานแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนคน คนไหนที่อยู่ม.ปลายได้ทำงานกันยังเอ่ย และแฟนคลับทุกคนแล้วก็ พี่ฮิโนะพี่ฮิโนะทำงานใหม่ก็ขอสู้ๆนะ สามีที่รักจ๋า ไม่ใช่แล้วเราขอเดี๋ยว ให้ดูกันเลยนะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ให้กันเยอะๆนะคะว่าพี่อ้อมมีคนดูเกือบสามหมื่นแปดแล้วนะคะ เอาที่เท่าไหร่เท่าไหร่ หลักกี่ล้านซับก็ได้แล้วแต่ ตามสบายใจเลยนะคะ แล้วแต่รุ่นน้อง แล้วแต่รุ่นพี่เลยนะคะ พี่อ้อนพี่ฮิโนะนะ รู้ป่ะพี่ฮิโนะอยากโดนมันเขาก็ ก็ลองดูสิ โอเค อย่าหันมุมกล้องหลังให้เลยดีกว่าค่ะ อย่าไปดู ภาพเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายมุมใหม่อีกรอบนึงนะคะ Let's go นี่ไงคะเพื่อนทุกคนนี่ ถ้าภาพที่ยัง จับมุมเดิมเหมือนเดิมนะ นี่ให้ดูให้ทั่วเลย เดี๋ยวว่างๆจะถ่าย จับใหม่แล้วก็เปลี่ยน ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ กระดาษที่ติด โปสเตอร์ใหม่อย่าทำใหม่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่เนาะ ทำแบบมีคู่รักไปเลยเหมือนพี่กับพี่โหน่เนาะเพราะว่าพี่กับพี่โหน่คบมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่สมัยเด็กอะ ก็กี่ปีก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราจะให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็อธิบายให้ตั้งแต่พีพีกับพีก่อนกรอบแล้วนะ สุดท้ายที่ว่าจะทำเป็น ภาคหนึ่งนะภาคหนึ่ง รีวิวโต๊ะ เครื่องเขียนในห้องนอน พี หนึ่งนะคะ ก็พี่รู้อย่าลืมเข้ามาดูด้วย แล้วก็นะนก ฝุ่นยังกอติดเนี่ย <laughs> ไม่ได้เช็ดเลยเดี๋ยวเราให้เช็ดให้ดูเนาะ นี่ พี่โนหรือเปล่าหนูเขียน กล้องไม่โฟกัสเลย โฟกัสหน่อยจ้า เห็นถึงพี่โหน่ด้วยนะพี่ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่โหน่เนาะ ชื่อจริงเขาเปลี่ยนนามสกุลใหม่ นะคะเพื่อนแล้วก็ พ่อแอร์พ่อพี่โหน่ลืมเข้ามาดูด้วยพี่จูน ยังไม่พอที่จะเปิดตัวนะ เดี๋ยวรอเนี่ยเก็บเงินวันนี้ค่อยค่อยอธิบายที่หลังของหนูขอ ขอทดสอบใจพี่โหน่ง ในหลายเดือนก่อน ทดสอบความสามารถเขา อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่รักเนาะ นะคะเพื่อน ตอนนี้พี่อ้อมก็รอเจอเขาเนาะ นะคะ ยังไม่ได้จัดนะมีแอร์ด้วยนะคะเพื่อน นี่ นี่มัน ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเนาะ มีให้ดูที่ที่ได้จากกล่องสุ่ม มันราคากล่องละเก้าสิบเก้าบาทเนาะที่สั่งใน Lazada และถูกกว่าของ Shopee เนาะเพราะว่าพี่อ้อมไม่ชอบใช้ของ Shopee นะคะ นี่ สวยไหมแบบนี้ รีวิวนี่ให้ดูด้วยนี่ที่นอนพ่อกับแม่ อุ้ยเร็วไปหน่อย แค่นี้นะคะจบคลิปก่อนนะคะแล้วก็ ที่หนูเพื่อนมาดูนะคิดถึงนะ สู้ๆกันที่ทำงานใหม่เหมือนเดิมนะ ที่รักโอ้ จบคลิปแล้วค่ะบ๊ายบาย